กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าเด้อปลาลุงเอ้ย ตอนนี้เฮากำลังสิ ยำบักม่วงแล้วก็เฮาสิมาสุบบักม่วงไปสู่สุเพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนำกันเด้อ แม่น้องแก้มบุ๋มยำบักม่วง น้ำพริกแป้งนัว แล้วก็น้ำตาล ปลาแดกปรุงเนาะพี่น้องเนาะข้าวคั่ว น้ำพริก นี่สิยำเฉพาะเล็กน้อยนะพี่น้องเนาะจะสุเพิ่นเผ็ด บักม่วงซื้อมาวานในหกหน่วย แล้วก็ให้น้องนัดกับสนีป่าสามแม่น้องแก้มบุ๋มก็เอาสาม ปันกันคนละสามหน่วยนะพี่น้องเนาะ เอาก็สิเฮ็ด น้ำตาลใส่น้ำโอ๊ย แล้วก็ของแซ่บของนัวพี่น้อง อืมกับปลาแดก น้ำปลาแดกสิหวดลง เราก็สิเอา ใส่หัวลงไปเอาหมักพริกลงไปพี่น้อง หมักพริกผงลง อืมยังเผ็ดพออยู่เด้อ กับขัวลงไปเนาะ ใส่ข้าวคั่วหลายๆน้องนัดว่าสั่งว่าใส่ข้าวคั่วหลายๆนี่เด้อ เฮาก็สิใส่ลงหลายๆเลยพี่น้อง เฮาก็สิเอาหัวผักบัวลงไปอีกเนาะ นี่เฮาก็สิซอยหัวผักบัวลงไป <laughs> กินนำกันเด้อปลาลุงเอ้ย จุ่มเซลกันคือเก่าเด้อปะลุง ถ้าเบิ่งตอนกินนะปะลุงเนาะแม่น้องแก้มบุ๋มสิ
เออเอาธรรมศาสตร์ปิ่นอวยมาอีกได้หน่อยหนึ่ง บ่อวยมาหาเราน่ะนะอวย เออเห็นแล้วดอกสักนี่แหละอืม เออนั่นแหละอืมอืม แล้วมาจ้ะ
เด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีอีกรอบเด้อปะลุง
เป็นหน้าพาปลาลุงถึงไว้สบายดี
ไปไปที่ลูกมือมือกันมือมือกัน
อ่ะกินกินกินอ่ะโตดโตดมาแม่เจ้ายังมา
นี่เด้อนี่เด้อ เด็กๆเฮ็ดให้เพิ่นต่างหากอันนี้คือส้ม
ยองมาเด้อยอง
หมักม่วงพี่น้อง อันนี้คือเฮายำหมักม่วงเนาะพี่น้องเนาะปรุงรสเนาะ
อืมแซ่บ
อืมอืมจานบางใหญ่ไกลไปบ่เฮยกล่องเนาะเข้ามาอีกทีหน่อยหนึ่ง
ไกลไปบ่
อืม โอเคสัน สงสัยข้าวคั่วเพิ่นดำเนี่ยเนาะ
อืม ใส่ละลาย
ข้าวคั่วสีดำก็เลยอยากดำๆหน่อยจักหน่อยพี่น้อง สดคำได้ก็แซ่บแซ่บ
กินกินแซ่บบ่
แซ่บ
ม่วงบ้านเฮายังบ่มีนะยามเนาะยังน้อยๆนะ
แซ่บบ่ล่ะ
เขาเอิ้นอะไรเราก็กิน
อืมแซ่บหลายพี่น้องเลย อืม สุดยอดเลยแซ่บบ่ลูก ยกโป้คันแซ่บยกโป้
บอกเลย
อืม
ยกโป้เลยน้อยๆก็ยก
ยกขึ้นดูล่ะเฮ็ดเป็นบ่
อืม แซ่บหลายเลยพี่น้อง
กระปูกับแม่ อ้วนใส่ก็เอิ้นมาใส่
ทำได้
อืม อืมกินโลดกินโลด เห็นบ่
บ่ได้ใส่เพชรให้เด็กน้อยติ
เป็นไงรอยแซ่บอยู่ อืมกินลูกเลย บอกเผ็ดตัวนั้น
แยกเฮ็ดแยกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเด็กๆเพิ่นบ่กินเผ็ด
แม่น
คือครั้งบ่เนาะ
จะอืม
หรือออกมาบ่ได้ค่ะบ่หายเนาะ
อืมแซ่บหลายพี่น้องนะ
มาแต่เช้ายันค่ำพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่า น้องหนัด จนบ่ถาฮอสนีป่าพี่น้องมา <laughs> ว่าสนีป่านะเซ่อซ่าว่าสิบ่ทันเขากวนป่า มาเขาลงไปแล้วเพิ่นว่าเขาลงไปแล้ว
เอาบอกบอกบอกกันไป
ว้ายว่า
ไปแล้ว
ลงไปไสว่ามื้อนี้หาก็ค่ำหนึ่งเนาะ
ใช้ใช้ไปฉี่ก่อนเอาใช้ฉี่ไปใช้ก่อน ใช้ไปบอกแม่ก่อน
อืม เฮาน่ะตั้งใจว่าสิมาผ่าปลากวนปลานะพระเจ้าน่ะ
เบิ่งเบิ่งแม่เก็บก่อนแม่จะดับ
มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
แม่น
อย่ามาตั้งใจ เตี้ยห่าง
แซ่บหลายจนบ่ปลาฮอดบ่วง มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ
อืม
เพิ่นเอิ้นว่าหยังก็สั่วหมกหมวกเนาะ
แม่นสัว
มาพี่มา มาไป
เอาบ่ได้ตำมานะพี่น้องเขาสัวเอา
โอ้โห เอา น่ะตับแตก
มามามา
อันนี้ไม่แซ่บแซ่บ
ไว้ไว้อ่ะสวัสดีก่อนอ่ะ
หวัดดีป้าลุงหวัดดีป้าลุง
อ่ะสวัสดีก่อนลูกอ่ะสวัสดีป้าลุงก่อนอ่ะทูจ้าก่อน
อืม
เฮ็ดได้นี่ล่ะ
ทูจ้าอ่ะทูจ้า
อืม ค้างไว้แต่บ่หายเนาะบ่วงแล้วเนาะ
มาไหม
นั่ง เอาอยากออกมันไปเห็นบ่ตับแต่หอมอยู่
อืม
อืมนั่งแบบนี้ก็ไข่แน่ แค่แม่ข้าวบ่มา แค่แม่ข้าว
อืม อืมเริ่มสวัสดีเด้อป้าลุงกินมักสม
ช่วงม่วงเพชร
อืมสมมะม่วง
อืม
บ่ซั่นนี่น้ำลายแตกก่อนล่ะ
อืม
เจ้ากินบ่ได้ลูก
เราหยิบตัวนั้นติ
จะเอาตัวนะลูกเอาตัวในบ่วงมานั่ง
เอา
เอาจูก่อนมันเผ็ดไหนได้
เผ็ดดอก
ดูดดูด อืมอืม บุ้มบุ้มหมาดอกเลยบุ้ม
ดีจากเดือนแหละ
แล้วขาเลยบัด บุ้มบุ้ม
เอื่อยบ่เอื่อยบ่ซั่นมาลูก
เดี๋ยว
ย่อยคาง แสบหลาย
มันจะได้กินข้าวทำไง
ใส่กับหัวลายพวกเนาะ มีลายกับแต่
อืม ในหมู่บ่ได้ตำเนาะ กูตำป่าตำให้สันไส้อะ
อืม
พยายามสั่งใส่ละลายเด้อ
ไว้ไว้โอ้ถูจ่าเก่งลูกอืมถูจ่าปลาลุง
แม่กับลูก แม่กับลูกเต็มหน้าเต็มจอเลย
หน้าเต็มจอเลยพี่น้อง
อืมอืมอืมลูกลูก
เอองามแล้วลูกงามแล้วอย่าบังเพิ่นลูก
อืมเห็นตัวเองอ่ะฮะ
อาผ่อนอาผ่อนก่อนอาผ่อนลูกก่อน
แบบนี้ละมันออกมา
อืม
ผ่อนกับผ่อนโพด
วางก็ได้
กองมันจะแตกลูก กองมันจะแตก พี่พี่พี่เอาไปกินไป
อืม
อันเดี๋ยวไปไล่เป็ดไปลูกไปเป็ดมาละ ไปเด้อจัดการมาลูกเอ้ยแม่ที่ปิ้งให้กินลูกเอ้ย
อืม อืม
ไปมาลูก
พี่น้องคลิปนี้เราก็สิรำลาพาจากกับพี่น้องเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อปาลุง ฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปสบายดี
สบายดีพี่น้อง นะ